ตัว
ใช่ใช่ครับผม
ลืมตัวแค่อยากรู้อะไรถามเลยมีแฟนหรือยัง
อ่า
ไอ้มีแฟนหรือยังนี่คงเห็นตามสื่อมาแล้วนะ
ดีแล้ว พี่ตอบให้เดี๋ยวพี่ตอบให้
คงจะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
ดีแล้ว
จบเลย
อ่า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 
จบเลยโอเคกลับมากลับมา
อ่าโอเคโอเค
เต้ยมีอะไรถาม
เข้า
CAN ไหม
อ่ามีอะไรถาม CAN ไหม
ดูแลผิวหน้าอ่ะน้องดิวไป
อ่า
ครับอ่ะดิวดิว
สาขาที่สอง
ไปเลยกลับกลับไปเลยคนนี้กลับไปเลย
ทำอะไร
โอ้กลับไปเลยโถน่าสงสารมากเลยอ่ะ
ความต่างศักย์ระหว่างชนชั้นดูตรงนี้
วันนี้
ครับ
เรามาพูดกันในเรื่องของโอเลสวัตเนี่ย
เอ้าแล้ว เรายังไม่ได้ถามเลย
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวให้
มามามา
ใช่ไหม
ให้ถามให้ถามให้ถามมีระยาง
มา
เออ
โอ้ย
อาทิละคนนะน้องดิวก่อน
เอาถามถาม
รู้สึกวุ่นวายหัวตัวเอง
ครับ
รู้สึกปวดหัวมากตั้งแต่ขึ้นเวทีมาเนี่ย
เนี่ยล็อก
ปวดหัวกับหน้านายมาก
พูดไม่ถูก ครับผมเต้ย
ค่ะ
พี่จะทำยังไงถึงจะหน้าใสแบบเต้ยบ้างเรียนต่อ
เอออย่างนั้น
เรียนแบบคำถาม CAN
เรามีวิธ
ครับ
ีคือไปกดสิวค่ะ
ครับผม
อ๋อ
ไปกดสิว
ใช่ไปกดสิว
กดสิวก่อน
กดสิวเซียนอะไรอย่างเงี้
อ่าอ่าอ่า
อ๋อ
ยกดไม่ใช่สิวเซียนกดสิวอุดตันออก
อุดตัน
แล้วมัน
อ๋อ
ดีไหม
จะหน้าใสแล้วฮะ
แล้วต้อง
อุดตันดีไหม
ใช้โอเลนเนเชอร์ไว้อย่างแน่นอน
ใช่แล้วเต้ยใช่แล้ว
เน่ คือเอาอันที่มันไม่ดีออกไปก่อนแล้วบำรุงเพิ่ม
ใครอยู่ตรงเคาน์เตอร์นี่ก็ไปหยิบมาซื้อมาได้เลยค่ะ
ใช่แล้วเต้
ซื้อแล้วซื้อ
ดี
ย
แล้วเยอะมาก
แน่นอนค่ะหน้าใส
เอามาอวดหน่อยดีกว่าว่าเรามีอยู่ในมือแล้วโชว์เล
ขอดู
อ่
ย
หน่อยขอดู
า
อะไรเหรออะไรเหรอ
หน่อย
โอเลนเนชั่นไว้
เขาพูดถึงอะไรกัน
อันนี้นะครับผมเป็นขาวใสแบบธรรมชาติ
ทำไมเราไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลย
อันนี้เป็นขาวใสแบบธรรมชาติเหมือนกัน
อย่าไปแซวเขาแฟนคลับเขาเยอะเดี๋ยวป้ายไฟตกมาใส่หัวเรา
อ่า เรารักกันเรารักกันใช่ไหมเรารักกัน
เราอยู่ในบ้านเรา
ฮะ
นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
หญิง ผู้หญิงตอบไม่เท่าไหร่ผู้ชายตอบเข้มแข็งและรุนแรงมาก
ครับ
รู้สึกทำไมโมเมนต์มันจริงจังเลย
หนักหน่วงหนักหน่วงนะฮะพี่รุธล่ะ
ครับผม ครับ
สาวในฝันตอนนี้นอกเหนือจากที่จะไม่กินหมูแล้วเนี่ย ต้องยังไงบ้าง
ฮะ
เดี๋ยวก่อนนะ
อะไรคือไม่กินหมูวะ
พี่รุ้ชอบสาวไม่กินหมูเหรอฮะ
ทำไมไม่กินหมูอ่ะ
ต้องสาวไม่กินหมูเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนคนอิสลามก็ไม่กินหมูกัน
อะไรคือไม่กินหมูเหรออ๋ออ๋อเฮ้ยเฮ้ยเขาเขาล่าสุดเขามีวิจัยบอกว่าถ้าคนที่กินหมูกินหมู
ว่า
อ้าวไปชอบคนอิสลามเหรอ
ย่างมีโอกาสเสียชีวิต
ก็พี่พูดอะไรดังไม่ได้จริงของเนี้ยบางทีมันพูดดังมากไม่ได้
ไม่ใช่
ไม่อยู่ดีๆพี่รุ้พา
เหรอ
เออ
เข้าเรื่องวิจัยเฉยเลย
เออ
เขา
นะ
ก็ก็เราเราเราได้ยินมีคนเขาบอกว่ากินหมูย่างแล้วเสียชีวิต
ต้องต้องดึงเข้า โถโถทาแผกแผกที่ข้างมากเลยไปไป
อ๋อ เราคงไม่ได้เจอนานไปอ่ะ
ไปดูแลหน้าดูแลหน้า
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อ่ะเราถามถามเต้ยบ้างดีกว่านะครับเต้ยบอกว่าฉันฉันถามท่านเถอะ
ดูใสดูใสค่ะ
อะไรคือไม่
นะครับ
อ่าอ่า
กินหมูเหรอ
อ่ะ
เออนั่นน่ะดิเต้ย
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคืออยู่ดีก็ไม่เข้าใจอยู่ดีทำไมเล่นทำไม
ไม่ไม่เข้าใจ อะไรไม่กิน
คล้ายๆกับเรื่องทำ
อะไรเหรอ
หมูอ่ะ
ละหมาด
อ่ะ
อะไร
ของเขา
เปลี่ยนเรื่อง
เหรอฮะ
ไง
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
อะไรเหรองง
เปลี่ยนเรื่องห้ามห้าม
อ่ะถาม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 
ถามถาม
ถามว่า
สวยสวยหน้าใสอย่างนี้ไง
คือจริงๆเนี่ยทุกคนก็จะบอกว่าหน้าใสหน้าสวยแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าจริงๆแล้วเต้ยนี่ก็อายุไม่น้อยแล้วนะ
อาชู อุ้ยแรง
ไม่ไม่ไม่ถือว่าอายุในวงการ
เราอย่าพูดอย่างนี้สิ
อายุในวงการแต่ว่าเขายังคงความหน้าเด็กไว้ได้เสมอ
อ๋อ
รู้ไหมเวลาพูดถึงเต้ยมากระแทกถึงพี่
อ๋อ
คือคือก็
อย่าพูดถึงอายุมัน
ก็ผมมองพี่ไง
มันกระแทกมาหลายคน
ผมบอกว่าอายุเยอะแล้วแต่มองพี่เนี่ย
แรงตรงนี้แรง
นะฮะก็ง่ายๆก็คือว่าทำยังไงที่ถึงจะสามารถทำให้ตัวเองดูอ่อนวัย
อ่า
อยู่เสมอ
อยู่เสมอ
อืม
แต่ว่า
แต่ห้ามตอบว่า ใช้โอเลธรรมดามันดูธรรมดา
ว่า อ๋อ
อ๋อ
ไป
ธรรมดาเพราะว่าใช้อยู่แล้วอ่ะอ่ะ
ธรรมดาไป
ใช่เรามีเงื่อนไขด้วย
อ่ารู้อยู่แล้วว่าใช้นะครับมีวิธีอื่นไหม
ตอบ
นี่
อ่ะ
ตอบแล้วนะตอบแล้วนะ
อ่าอ่าอ่า
ครับครับครับ
เต้ยได้พูดแล้วเต้ยได้พูดแล้ว
โอ้ยสุดยอดมากเลยอ่ะ
ได้พูดแล้วนะ
ยัง ไม่ได้ตอบ
ก็ไปว่าจริงๆแล้วการยิ้มใครยิ้มมันก็ดูเด็กกันหมด
ไหนลองลองลองก่อน
ยิ้มแล้วยิ้มยิ้ม
ลองก่อนลองก่อนอย่าหันหลังยิ้มนี่
เครียดละเครียดละ เครียดละเครียดละ
ยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
หันหน้ามา
เริ่มเริ่มไม่แน่ใจแล้วจะดีเหรอ
หันหน้ามา บอกให้ยิ้มไม่ยิ้ม
นะครับ ยิ้มยิ้มยิ้ม
ไม่
ยิ้มเลยพี่
เวลายิ้มอย่าอย่าขยับตา
แล้วทำไมต้องหันมาทางนี้อ่ะหันไปทางข้างหน้าสิ
พี่รุ้ไม่เป็นไรพี่รุ้ยิ้มเนี่ยมีผมปิดหางตาอยู่
เออ
ข้างนี้มันไม่มี ไม่เป็นไร
โอ้ยเออพอดูดีๆเอ๊ะ แสนห้าแล้วนะเนี่ย
จะรอดูวันที่นายอายุยี่สิบแปดเท่าเรา
ยังหล่ออยู่ ยังหล่ออยู่ยังหล่ออยู่ทุกคนเลยบอกว่าดูแลให้ดีขึ้นเรื่อยๆทุกๆวันนะคะ
นะครับ ก็คือว่าง่ายว่าต้องอยู่ที่สุขภาพของจิตด้วย
ใช่แล้วแล้วก็ตัวเตี้ยๆค่ะจะได้ดูแบบ
เจอ
เกี่ยวเหรอฮะพูดถูกมากเลย
เด็ก
ต้องบอกว่าตัวเล็กๆเดี๋ยวตัวเล็ก
เป็นการปิด
คนตัวเล็กได้เปรียบเลยดูเด็ก
อ๋อ
ตัว
เออ
ตลอดเวลา
เตี้ย
เออเออ
อ่า
ๆใช่ที่อยู่กลาง
อ๋อ
ตัวเตี้ยไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ตัวเล็กตัวเล็กเงี้ย
อ่า
ตัวเล็ก
เออ
อันนี้นี่ได้เปรียบนะได้เปรียบ
เตี้ย
ได้เปรียบได้เปรียบ
ได้เปรียบได้เปรียบ
จะดูเด็กตลอดเวลาที่เขาบอกว่าวันนี้ช้อปปิ้งปุ๊บเนี่ยจองเก้าอี้ปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่ามีโชคจากเก้าอี้ด้วย
ครับ อืม อย่างไร
อ่าใครที่นั่งเก้าอี้อยู่
ใต้เก้าอี้จะมีอะไรครับ
เห็น ยังสิแต่แต่เก้าอี้มันดูลึกไป
เอาเหรอ
มันดูเซ็กซี่ไป
ครับ
สังเกตเห็นสติ๊กเกอร์ที่แปะอยู่ที่เก้าอี้ใช่ไหมคะ
ก็คือจะมีหมากฝรั่งเม็ดหนึ่งนะครับที่ติดเอาไว้ที่
ดึงมันออกซะไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เก้าอี้ใครมีสติ๊กเกอร์อยู่ด้านหลัง
อ่า
ครับ
ลุกเลยมีแค่สี่คนเท่านั้น
มีชื่อเต้ยถูกเก้าอี้เลยเต้ยได้ของรางวัลปะคะ
อ่า
อันนี้อะไรอะ ทำไมเป็น
อ่า
ผมยาวอ่ะ
เฮ้ย
เบอร์เก้าเบอร์
เออ
สมัยเต้ยสาวๆอ่ะ
เก้า
ผมยาว
นี่ก็ยังสาวอยู่
สาวๆมีไหมฮะ
มาเลยค่ะ อ่าเบอร์เก้าสติ๊กเกอร์ดึงเข้ามาเลยค่ะเบอร์เก้า
เบอร์เก้าครับเบอร์เก้า
อย่างนั้นอย่างนั้นสติ๊กเกอร์อย่างนั้นอ่าอย่างนั้นเบอร์สิบสองอยู่ไหนคะ
เบอร์สิบสาม อ่าเบอร์ยี่สิบสาม
เบอร์ยี่สิบสาม
แล้วก็เบอร์สามสิบ
ครับเบอร์สามสิบครับอันนี้คือเบอร์เอลใช่ไหม
ครับผม
ไม่ใช่
เฮ้ยเอลสามสิบก็เล็กอยู่นะ
เนี่ย
โอกาสเปลี่ยนครั้ง
ยี่สิบสามอายุพี่
มันช่างสูงจริงๆคืนนี้ไม่รู้ไม่มีอะไรทำ
พี่ยัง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 ไม่ถึงยังไม่ถึง
ระหว่าง
ไม่มีอะไร
เวลา
ระหว่างว่างขายเพลงตัวเองตลอดเวลา
ทำอยากร้องเพลงตัวเอง
อ่า
ยังไงคะอยู่ไหนคะ ลุกเลยค่ะไหนรางวัลขึ้นลุกมาเลยนะคะเดี๋ยวรับรางวัลจากศิลปินมีเบอร์อะไรนะเก้า
ผม ลุก ครับ
สิบสาม
สิบสามยี่สิบสามสามสิบ
สิบสาม
เยี่ยมมาก
ครับ
ขอกระดาษใบนั้นอีกทีได้ป่ะพี่หลุน อยากดูตัวเองผมยาว
มัน
พี่ส่งเมลไปให้ดีไหม
เออ ขอกระดาษใบนั้นอีกที
เอามาทำอะไร
โพยใหญ่มาก
เฮ้ยนี่พี่รุธก็ดูเด็กดูนะ
เออ
เฮ้ยพี่รู้ดูเด็กมากอ่ะ
ตอนนี้ยังดูเด็กอยู่เลย
อ่ะ
ขอบใจ
ก็ดูเด็กนะ
อ่าดูเด็ก
ตอนนี้ไม่รู้ยังเด็กอยู่แล้วถ้าผมใหม่มาไม่เห็นหรอเอาจะรอ
ไม่แต่แต่เต้ยแต่เต้ยตัดผมสั้นแล้วดูเด็กลงแต่เนี้ยเขาตัดผมสั้นทำไมดู
แก่ โทษนะครับแฟนคลับดิวอยู่ไหนครับ
เดี๋ยวก่อนเขาไม่กล้ายกมือขึ้นหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อยากได้
ไหนดูซิมีหมายเลขเก้าแล้ว
จะ
มาแล้วมา
สามสิบ
ส่งดิวลงไปข้าง
แล้ว
แล้ว
ล่าง
ค่ะมาแล้ว
ฝั่งนู้นหมายเลขอะไร
ครับ
ครับ
คะ
สิบสามค่ะสิบสาม
ผมเชิญเลยครับ สิบสามสิบสามอ่าอ่า
งั้นขาดขาดยี่สิบสามขาดยี่สิบสาม
อ่าด้านนี้ยี่สิบสาม
โอเค
แปะ
ค่ะ
สามสิบครบแล้วอ่ะครบอ่ะ
ไว้เลยครับแปะไว้เลย
เอ
งั้นรับของรางวัลจากมือศิลปินเลย
ได้ครับผม
ค่ะ
อ่ะมามามามอบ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 ของ
อ้าวเหรอผมเหรอ
มอบของเออ
ข้างในเลยเข้าไปข้างใน
สามสิบอ่ะทีละท่าน อ่ะยืนยืนชิดๆตามระเบียบพัก หน้าสวยแล้วก็ต้องบำรุงผมด้วยนะคะวันนี้เราก็จะมีผลิตภัณฑ์แพนทีนโปรวีมามอบให้เป็น hair treatment นะคะแบบเข้มข้น ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ในขณะถ่ายรูปเขาบอกว่าดิวผมบังหน้าพี่
เออชอบตรงนี้
ผมชอบ
เห็นไหม
อันนี้มันคืออะไร
ไม่แต่สระผมแล้วใช่ปะล่ะ
ผมจำได้นะพี่ดิวเขาบอกว่าเป็นอะไรนะ
ก็โอเคอ่ะ
ฮะ
เป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะผมเนี่ย
dreadlock dreadlock
ปล่อยสวัสดฟาดไม่เลี้ยง
ทำไมมันสยองเกยขนาดนั้น
ไม่ไม่ชื่ออันนี้อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วได้แรงบันดาลใจมามาจากภาพยนตร์เรื่องอวตาร
ยังไงพี่
ใช่
อวตาร
อ๋อ
ใช่
ที่มันมีอ่ะ
เอาไว้เอาไว้แบบ
ใช่
ได้ดูเรื่องเดียวกัน
อ่า
ไหนลองใช้ซิว่ามันใช้ยังไงครับดิวใช้ให้ดูหน่อยได้ไหม
ครับผมใช้ยังไงใช้ไงใช้ไง
ใส่อย่างนั้นแหละ
มันใช้ไม่ได้จริงไหม
คือ ก่อนอื่นต้องไปเจอคนที่ถักเด็ดร้องเหมือนกันก่อน
ใช่โอ้โหไปเข้าสารไม่ได้เลยสิเนี่ย
เออมาถึงจะ ถึงจะมาจื้นกันได้อ่ะช่วงต่อไปหลังจากที่เราได้มอบของรางวัลแล้ววันนี้เนี่ยมีผู้ใหญ่ใจดีมาด้วยนะคะ
ครับผม
ครับผม
เพิ่งจะขึ้นมารับมอบของที่ระลึกจากทาง P and G นะคะบอกได้เลยว่าวันนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ Big C Extra นะคะขออนุญาตย้ายข้างเพราะว่าผู้บริหารจะขึ้น
ได้
ร้อนมาก
นะคะ ที่ Big C Extra สาขาบางใหญ่ค่ะเดี๋ยวต้องเต้ยขออยู่ตรงกลางเลยคราวนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะมี
ได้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 
นะคะผู้บริหารขึ้นมาถ่ายรูปน้องแคนขยับมาข้างนี้ได้ไหมคะโอเค แล้วถ้าเกิดพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณพิภพจันทร์นะคะผู้จัดการฝ่าย Big C บางใหญ่นะคะขึ้น
สวัสดีค่
เชิญเลยครับสวัสดี
มอบของรับของที่
ะ
ครับ
ระลึกนะคะ
เชิญทางนี้เลยค่ะ
ใช่ครับ
เชิญเลยครับ
แล้วก็ทีมผู้บริหารจาก
เราจะไปอยู่ขอบขอบ
Big C ทุกท่านนะคะก็เดี๋ยวทำการถ่ายรูปพร้อมกันนิดนึง
ใกล้ขายค่ะ
อ่ะพี่อยู่ข้างล่างดีกว่า เอาละค่ะตอนนี้ใครที่มีคิวถ่ายรูปของน้องรุจนะคะรอด้านนี้เลยนะคะ มาหาหมากพลูเล
ขอบคุณค่ะ
ย
ขอบคุณค่ะ
นะครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้มีหมากมาด้วยนะคะ
มาคลู
หมากพลู
หมาก หมาก
วันนี้เต้ยไม่
อะไร
ช่องสาม
อ๋อ
วันนี้เต้ยไม่ค่อยอยาก
ช่องสาม
อ๋อ
ยืนข้างพี่รุดเลยอะ
พูดเรื่องศิลปินชายไม่ค่อยได้ว่างนี้เขาไม่ค่อยรู้กัน
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากยืนข้างพี่รุด
ทำไมเหรอ
เออ อ่ะมา
เออนี่เคยดูหนังมาตอนนี้มันจะเข้าฮอบบิท ชอบตรงนี้
มันแรงมาก
อะไร
เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นการร่วมมอบของที่ระลึกแล้วก็ถ่ายภาพกับทีมผู้บริหารจาก
ครับ
P and G นะคะแล้วก็ผู้บริหารจาก Big C ไปเรียบร้อยแล้วถัดไปนะคะเดี๋ยวเราจะส่งสองหนุ่มไปพักผ่อนกันก่อน
ครับผม
นะคะส่งน้องแกกับน้องดิวพักผ่อนก่อนนะคะไปถัก dreadlock เพิ่ม
ครับ ครับ อ้าวไม่ใช่ผม
ได้
เอ่อน้องรุจถ่ายคิวแรก
เอ้าเหรอ
ใช่
น้องเต้ยถ่ายทุกคิว
นี่แหละให้ทำไมต้องเป็นเราคนแรกอ่ะ
ทุกคิวแล้วก็สวยสุดถ่ายทุกคิวอ่ะพักผ่อนกันก่อนนะคะปรบมือให้สองหนุ่มด้วยค่ะ
ได้ ครับเย้ขอบคุณครับ
อ่า
ทำไมต้องเป็นแรกเสมอเลยอ่ะไม่เข้าใจ
เราเป็นพี่ใหญ่ต้องนำ